สะตอผัดกะปิกุ้งสดหมูสับ เป็นอาหารทางใต้ค่ะ รสชาติจัดจ้านแซ่บ แล้วก็เฮ็ดง่าย ตามมาเบิ่งวิธีเฮ็ดค่ะ ตั้งกระทะเอาน้ำมันใส่ลงไป เอาพริกแกงลงไปผัดค่ะ ผัดพริกแกงสักพักหนึ่งก็เอากะปิตามลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ยีกะปิให้แตก ผัดจนหอมได้ที่ก็เอาเนื้อหมูใส่ลงไป ผัดรวนไปเรื่อยๆ จนกว่าเนื้อหมูจะสุกค่ะ ผัดหมูกับพริกแกงให้เข้ากัน เอาทัพพียีๆ ให้หมูสับแตก บ่ให้เกาะเป็นก้อนค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ กระทะเฮาเริ่มแห้ง เฮาก็มาเติมน้ำค่ะ เติมหลายเติมหน่อยแล้วแต่พี่น้องมักเนาะ ไผมักเวลาตักราดข้าวให้มีน้ำสักนิดนึงเนี่ยก็ใส่หลายเติบ แต่ไผมักแห้งก็ใส่เล็กน้อยค่ะ ปรุงรสด้วยซอสหอย ใส่ลงไปสัก 2 ช้อนโต๊ะ น้ำปลาเล็กน้อยค่ะ แล้วก็น้ำตาลสำหรับตัดเค็ม แต่ถ้าเกิดผู้ใดกินผงนัวหรือว่าผงปรุงรสก็ใส่แทนน้ำตาลค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เอากุ้ง เม็ดสะตอใส่ลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ผัดสักพักหนึ่งกุ้งกับสะตอจะสุก เพราะว่าสองอย่างนี้สุกบ่ยาก เมนูนี้แซ่บอีหลีค่ะ ลองหามาเฮ็ดกินเบิ่ง หลังจากกุ้งกับสะตอสุกแล้ว ก่อนจะปิดไฟ เฮาก็มาบีบมะนาวใส่ก่อนค่ะ สักสองซีก จะได้รสออกมาเป็นเค็มนิดๆ แล้วก็เปรี้ยวหน่อยๆ คลุกข้าวสวยฮ้อนๆ นี่แซ่บแฮงค่ะ สะตอผัดกะปิ กุ้งสดหมูสับ เสร็จแล้วพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ถ้าเบิ่งถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพจ Phaka พาแซ่บแหน่ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งยูทูบนำค่ะ บ่ว่าสิเป็นเมืองไทย เมืองลาว หรือว่าโซนยุโรป ขอบคุณหลายๆ ค่ะ